สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบ กันยายนค่ะ นักกลยุทธ์ KTAM เคยถ่ายทอดมุมมองส่วนตัวไว้ว่า หากน้ำมันจะพุ่งทะลุหลักร้อยไปไกลๆ คงต้องอาศัยปัจจัยเชิงโครงสร้างระยะยาว กระตุ้นให้นักลงทุนในตลาดตระหนักว่า Demand Supply Forecast ที่เคยคิดไว้ภายใต้แผน Energy Transition ว่าจะลดละเลิกใช้พลังงานฟอสซิลได้มากแค่ไหน ภายในระยะเวลาเท่าไหร่นั้น ผิด แล้วพากันปรับประมาณการ โดยยอมรับสภาพว่ายังจำเป็นต้องใช้น้ำมัน รวมถึงบรรดาเชื้อเพลิงฟอสซิลตัวอื่นๆต่อไปอีกยาวนาน ดังนั้นแผนลงทุนจัดหาพลังงานรูปแบบดั้งเดิมซึ่งดำเนินอยู่ณปัจจุบันจึงอาจไม่พอเพียง สภาวะตื่นตระหนกอันเนื่องมาจากความตระหนักรู้ดังกล่าว มีโอกาสผลักดันราคาน้ำมันและพลพรรคโภคภัณฑ์ที่เกี่ยวข้อง พุ่งทะยานสู่ย่านจินตนาการค่ะ ส่วนนายกรัฐมนตรีคุณริชีสุนัก แย้มรัฐบาลอังกฤษกำลังพิจารณาถอยนโยบายลดคาร์บอน โดยแหล่งข่าวเผยรัฐอาจยืดเวลาเริ่มแบนการขายรถเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินออกไปอีก ห้า ปี จากเดิมที่ตั้งเป้าไว้ในปี สองพันสามสิบห้า อีกทั้งจะผ่อนคลายแผนเลิกใช้เครื่องต้มพลังงานก๊าซ ข่าวล่าสุดสอดคล้องกับคำเตือนของรัฐมนตรีพลังงานซาอุดิอาระเบียเมื่อวันก่อน ประกอบกับปัญหาต้นทุนสูงล่มงานประมูลโครงการพลังงานลมใน ยู เค และสหรัฐ ทำให้เราเชื่อว่าราคาน้ำมันมีสิทธิ์เข้าสู่ย่านจินตนาการในไม่ช้าค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสองจุดเก้าหก จุด ลบ ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นสามพันสองร้อยสามสิบสอง ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยเคลื่อนไหวผันผวนจากช่วงเช้าแกว่งตัวขึ้น และพลิกกลับมาปรับตัวลงในช่วงบ่าย นักลงทุนเริ่มขายปรับพอร์ตลดความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนของผลการประชุมเฟดที่อาจจะเห็นการส่งสัญญาณเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ย ประกอบกับค่าเงินบาทยังอ่อนค่า ส่งผลต่างชาติขายหุ้นไทยต่อ แต่ยังมีหุ้นพลังงานช่วยพยุงระดับหนึ่ง ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทค่ะ ปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบห้าบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทปรับตัวอ่อนค่าจากเปิดตลาดเช้า และเงินบาทปรับตัวอ่อนค่ามาไกลมากสุดในภูมิภาค จากแรงกดดันราคาน้ำมันที่สูงขึ้น ทางฝั่งของเอเชียค่ะ นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบ โดยหุ้นในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ร่วงนำตลาด ขณะที่การซื้อขายเป็นไปอย่างระมัดระวังก่อนเฟดเริ่มประชุม นิกิปิดไปที่ สามหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบสองจุดห้าเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบเล็กน้อยค่ะ ก่อนที่ธนาคารกลางจีนจะประกาศอัตราดอกเบี้ยลูกค้าชั้นดี เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันหนึ่ง ร้อยยี่สิบสี่จุดเก้าหก จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารเนื่องจากนักลงทุนเทขายหุ้นเพื่อลดความเสี่ยงก่อนที่จะรู้ผลการประชุมนโยบายการเงินของเฟด ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม จุด ลบ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสามจุดเก้าห้า จุด ลบ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดทรงตัวในวันอังคารค่ะ โดยการบวกขึ้นของหุ้นในกลุ่มพลังงานได้ช่วยชดเชยการปรับตัวลงของหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรม ขณะที่นักลงทุนระมัดระวังในการซื้อขายเพื่อรอผลการประชุมของธนาคารกลางต่างๆในสัปดาห์นี้ ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสองจุดหนึ่งสอง จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบสี่จุดสี่แปด จุด บวก ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยค่ะ ปิดที่ เจ็ดพันหกร้อยหกสิบจุดสองศูนย์ จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ ขณะที่นักลงทุนจับตาผลการประชุมนโยบายการเงินของเฟดและ บี โอ อี ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารค่ะ ลงไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เก้าสิบเอ็ดดอลลาร์ยี่สิบเซนต์ต่อบาร์เรล เนื่องจากนักลงทุนเทขายทำกำไรหลังจากราคาน้ำมันพุ่งขึ้นติดต่อกัน สาม วันทำการก่อนหน้านี้ ภายหลังจากซาอุดิอาระเบียและรัสเซียขยายเวลาการปรับลดอุปทานน้ำมันจนถึงสิ้นปีนี้ ส่วนทางฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เก้าสิบสี่ดอลลาร์สามสิบสี่เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกเล็กน้อยในวันอังคารค่ะ ขณะที่นักลงทุนจับตาผลการประชุมนโยบายการเงินของเฟด ซึ่งจะมีการแถลงในวันพุธตามเวลาสหรัฐ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมบวก ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสามดอลลาร์เจ็ดสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และโอกาสการลงทุนที่จะสร้างผลตอบแทนได้ทั้งในตลาดขาขึ้นและขาลง กับกองทุนเปิด KTAM Twin Structure Complex Return หนึ่ง วาย หนึ่ง หรือ เค ที Twin หนึ่ง วาย หนึ่ง อายุประมาณ หนึ่ง ปี เป็นกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงสูงหรือมีความซับซ้อน เสนอขายครั้งเดียวระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บลจ.กรุงไทยและผู้สนับสนุนการขายหรือรับซื้อคืนหน่วยลงทุน ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ